สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาแชร์เรื่องเตาปิ้งย่างไฟฟ้าที่ผมอยากรู้ก่อนใช้ครั้งแรกครับ เรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ อย่างแรกเลย อ่านคู่มือให้ละเอียดก่อนนะครับ คู่มือสำคัญมากเหมือนเป็นคัมภีร์ของเตาปิ้งเลยครับ ต่อมาสายไฟและปลั๊กด้วยนะครับ ตรวจสายไฟและปลั๊กด้วยนะครับ ถ้าสายไฟไม่ขาดก็สบายใจได้ครับ ต้องวางเตาบนพื้นผิวที่เรียบและทนความร้อนด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวไม่ได้ทำมาเพื่อกันความร้อนสูงนะครับ เก็บพวกผ้าม่านหรือกระดาษไว้ไกลทิ้งเตาเลยนะครับ ระวังไฟไหม้ อย่าปล่อยเตาทิ้งไว้โดยไม่มีคนดูแลเด็ดขาดนะครับ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด พอปิ้งเสร็จแล้วรอให้เตาเย็นก่อนทำความสะอาดนะครับ ความปลอดภัยมาก่อน ค่อยจัดการคราบมันทีหลัง สุดท้ายเก็บเตาไว้ในที่แห้งและปลอดภัยนะครับ ให้พ้นมือเด็กและสัตว์เลี้ยง ทำตามคำแนะนำเหล่านี้ รับรองว่าคุณจะปิ้งย่างได้อย่างมือโปรและปลอดภัยแน่นอนครับ